นั่น
สวัสดีจ้าพี่น้องมาเลาะอีกแล้วจ้ะทุกคน เพาะอะไรไว้ล่ะ
นี่ไงต้นกระเจี๊ยบ
<laughs> ขึ้นแล้วเหรอ
เออเนี่ย
โอ้ยเราจะได้กินไหมตัวเอง
แต่ว่าเดี๋ยวเรามา โอ้เราไม่ได้รดน้ำอ่ะเดี๋ยวเราต้องไปหลายวันนี่นี่เฉพาะต้องวันจันทร์มันถึงได้ขึ้นนะเนี่ย
อืม บางทีเราก็ไม่ได้ออกมาจริงนะนี่อยู่ในบ้านวันนี้มัน
อุ้ยตายอ่ะ นี่อย่างนี้มันตายไหมเนี่ยตายเนาะ
เออรากมันคงไม่ตายถ้าโดนฝนลงนะมันน่าจะขึ้นนะ
แล้วก็รดน้ำทุกวันเลยเนี่ย
เหรอ
เอามาปลูกตั้งหลายต้นมันจะตายแล้วเนี่ย เป็นไปแล้วมันตัดของเราทิ้งไป
แต่ก็ต้องปลูกหน้าฝนแต่หน้าฝนเราเข้ามาไม่ได้เนาะมันรกเนาะ ไม่รู้ต้นอะไรมั่งนู้นนะ
เนี่ยนะเราเดี๋ยวเขาตัดอีกเขาก็ตัดไปเลย
ใช่
ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ทิ้งไป
เออปลูกเล่นๆ
มันไม่เสียหายอะไรนี่
ปลูกเล่นๆ <laughs> มีเวลาทำ
ไม่มันไม่เสียหายอะไร
<laughs> เออ
ทิ้งทิ้งมันง่าย
ใช่
ได้กินก็ได้กิน
เหมือนปีนี้ไม่ได้ปลูกผักสลัดให้กินเลย
เลยเจ๊บอกเออผักสลัดไม่มีบอกโอ้สงสัยก็ไม่ว่าง
<laughs>
เขาคงไม่ว่างอ่ะพี่อยู่บ้านก็ดิ
โอ้ เละตุ้มเป๊ะ
เออ
คุมไว้ก่อนไม่ให้มันแห้งใช่ไหมโอ้มีวิธี
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวต้นรดเช้าเรา
กระเจี๊ยบอะไรกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบขาว
เย็บขาว
โอเคปลูกไว้
เราต้องรดเดี๋ยวเรารดน้ำเยอะๆไง
ปลูกไว้ก็ได้กินหรอกแต่เราถ้าถ้าเราดูแลสักหน่อยนะถ้าไม่ดูแลนะหมดเลยไม่ได้กินหรอกเพราะว่า
อืม เห็นเขามาเห็นน้องมันปลูกอะไรไม่ไอ้ข้างๆอะไรที่นี่
ตรงไหนเหรอ
ข้างๆกำแพง
ตรงนี้เหรอ
เออ
ขึ้นหรือยัง <laughs> เดี๋ยวจะไปดูหน่อย
มันทิ้งที่เห็นมันปันดินเนี่ย
เหรอโอ้ ปีนี้ไม่ได้กินแม้กระทั่งถั่ว ปกติเขาจะมีถั่วกินตลอดเนาะ ดูเก็บอัญชัน
มันมีไหมเนี่ย
นี่ไง มันขึ้นอยู่นะแต่มันเขาไถมันไง
มันไม่ตายหรอกฉันมันก็ขึ้น
เดินเลาะจากทุกคน เดินเลาะเดินเลาะ
ข้าวแล้วก็ขึ้นแบบเราย้าย
ตกลงตกลงตัวเองเห็นเฟซเขาหรือยัง เห็นแล้วเหรอ เห็นเฟซเขาหรือยัง หายไปเลยเหรอ ทำไมมันหายไป เออเขาไม่ได้ลบใครเลย ไม่ได้ลบใครเลยนะ น้องเขาปลูกอะไร
เนี่ยมะม่วงจะปลูกเยอะแล้วแบบ
ฮะ เออกำลังติดลูก <laughs> เดี๋ยวมาเก็บกิน ไม่มีใครอยู่เรามาเก็บกิน
ตรงนั้นมันมีตรงนั้นมีอะไร
เขาปลูกอะไรไว้ไม่รู้อะนี่ต้นอะไรอะ บอนก็ไม่ใช่ ต้นกล้วยเหรอต้นอะไร เขาขุด
อยากได้ไอ้นี่อ่ะ
ไหน
ไอ้เนี่ยดอกสีแดงนี่
โอ้ดอกของตัวบ้านตัวเองก็มี
เขาปลูกอะไรวะต้นอะไรวะ เนี่ย
เขาแค่หัก ต้นอะไรไม่รู้
เขาคงทิ่มทิ่มอะไรไว้ตามแอ่งแอ่ง
แล้วต้นพวกฟักพวกอะไรมั้งอู้ผักโขมต้นใหญ่
เอออยากได้เม็ดฟักอ่ะ
แต่ก่อนนี้มันมีฟักหาที่ปลูกต้นไม้
ก็ใช่ก่อนนี้ที่ให้เม็ดฟักไอ้ตัวเอาไปตัวไม่เก็บเม็ดฟักให้เราด้วย
โอ้ยอย่าว่าแต่เก็บอะไรเลยเก็บอะไรก็ไม่เหลือมันหายไปไหนหมดไม่รู้ตั้งแต่รื้อบ้านของ
เราก็ไม่
ใส่กล่องไว้อย่างดีนะหายกระจัดกระจาย
ไม่ถามว่าฟักไม่มีหรอกตัวไม่มีเม็ดเล้ย
อู ต้นผักโขมต้นมาเริ่มเลยตัวเอง
ถ้ามีเม็ดก็ดีอ่ะ
มาบุกสวนเขาอีกแล้ว
ไม่ได้กินอีกแล้วเม็ด
สวนก็มีแต่หญ้า เขาอาจจะปลูกฟักปลูกอะไรไว้เนาะ แต่ว่ามันไม่ได้กินหรอกคิดว่าหญ้าคงจะท่วมหมดแหละ
อุ้ยฟักมันเลื้อยเร็ว ก็ที่เราปลูกก่อนนะเห็นไหมล่ะที่เราปลูกอ่ะ
แต่ก่อนปีที่แล้วเราโอ้ย เมื่อฟักขึ้นงามมากแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเลย
เราอยากรู้ตรงนี้มีอะไร
นี่
ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยรกเลยเนาะ
เออฟัง ตกลงเราเดินหาอะไรกันนี่ โพธาลัยเขาสร้างเสร็จแล้วนี่ ถล่มลงมา อู้ดอกอันนี้สีเหลืองสวยนะเหลืองอำพัน ตัวอยากได้สีแดงๆเหรอ สีเหลืองก็สวยเนี่ย แต่ต้องหักเอายอดยอดมันไปปลูก สับปะรดสีก็มี <laughs> อยู่บ้านคนอื่นเขา อู้บอนยังอยู่เนี่ยอยากไปถอนบอนมาปลูกอยู่ดิถอนถอนมาแล้วต้นหนึ่ง ขี้เหล็กก็มีนะตัวเองงามๆกินกินเป็นไหมแกงขี้เหล็ก ไม่ใช่คนทางบ้านอีสานกินไม่เป็นเนาะ นี่ต้นอะไรอะ ต้นว่าหรือเปล่าหรือต้นชมพู่ โอ้ยต้นชมพู่แน่ๆเลยเนี่ย หนอนกินเนี่ย ต้นชมพู่ ดูดูต้นขี้เหล็กดิ <laughs> บ้านนี้เขาเลี้ยงกานะเวลาเขาเอาข้าวมาให้กานะกาลงมากินเพียบเลยนะ วันนี้มันหยุด เก็บขี้เหล็กไปแกงตัวเอง เดินเลาะกับเพื่อนเจอทุกคน ดูสิยอดขี้เหล็ก ว้ายมาเอา นี่ยอดอะไร กลับบ้านแล้วเหรอ ขี้เหล็กงามๆจ้ะทุกคน ถ้าอยู่บ้านนอกไม่เหลือนะเนี่ย แกงได้หม้อนึงเลย เดี๋ยวกันตัวเองดึงดิ